สวัสดี
โอ้ยข้าวตุกเหม็งเนี่ย
พอได้ไหมเลือดผมอ่ะร้อยล้าน
โอ้ยเจอไอ้ไวร้ายอีกแล้วเนี่ยพี่ข้าวมาตีมันนี่เนี่ยธนาทอสามขีดเนี่ยใครจะไปเล่นกับมัน
เอาอะไรมาสู้ เอาอะไรมาสู้มันอ่ะ
ใครจะไปสู้พี่ไหวธนาทอสสามขีดอ่ะ พี่เล่นของพี่ไปคนเดียวเลย โอ้ ใจเย็นนะฆ่าเพื่อนมันให้หมดก่อนนะ เขาก็โดดมาแล้วหนุ่นเขาอยู่ข้างหลังพี่ข้าวต้องไปล็อกตัวมันไว้นะ
โอ้มันยิงผมรถเป็นน้ำอ่ะ
ทำไมรถรถทำไมรถเป็นน้ำมันรถมันเป็นยานพาหนะนะ
พี่ข้าวฆ่าเพื่อนมันให้ผมหน่อยผมฆ่ามันเองพี่ฆ่าเพื่อนมันให้ผมดิ
ก็มันมายิงผมมันมายิงผมก่อนเลย
โอ้ยบอกให้ฆ่าเพื่อนมันเพื่อนมันตีผม
ก็ผมโดนมันตีเพื่อนมันอ่ะมันยิงล้มไปเลยอ่ะร้อยละ
มันจะยิงพาราเลือดเป็นร้อยล้านตายได้ไง
ก็มันยิงผมตัวเดียวรถอ่ะ
<laughs> พี่ใหญ่เพื่อนมันมายุ่งกับผมดิ
รถมันจะเป็นน้ำได้ไงอ่ะข้าวรถมันเป็นยานพาหนะดิ ทำไมทุกคนผิดขนาดนั้นนะ
พี่ข้าวไม่จริงจังเลยว่ะ ตายไปแล้ว ฆ่าเพื่อนมันเดี๋ยวผมทับมันไว้ ฆ่าเพื่อนมันแล้วไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียวเลยเมื่อกี้เนี่ย อ้าผมขึ้นมา อึ๊บ ผมปาฮิตเดียวเขาหายไปเลยนะ สมหวังอะ แต่ผมจะทำยังไงอีกตัวที่เหลือเนี่ย
ส่วนผมจะทำไงกับชีวิต
เออ
ก็ตายพี่กิบไม่ได้ด้วย พี่กิบไปแล้ว
ผม มันยิงดอกผมไปหกเจ็ดนัดอ่ะ
แต่ข้าวเก่งตาย
<laughs> ไม่รู้ว่าแพ้ชนะไม่สนน่ะ ผมอุดหนุนน้ำผึ้งผมก่อนเลย
ธนูมันสองขีดอ่ะแม่งเบิ้ล
จากตอนแรกเนี่ยที่มาเมาท้องเสียนิดหน่อย โดนตัวนี้เข้าไปสดชื่นเลยแตก จากตอนแรกที่แบบเมานิดหน่อยนะเหมือนจะป่วยโดนตัวนี้เข้าไป
สั่ง
แล้วเยี่ยป่วยหนักเลย
นี่ไม่จะขายจะฆ่าเด็กเลยอะ
จากตอนแรกอะที่เราเมาเรือเดินไม่ค่อยได้นะ
อ่า
เจอสินค้าของเราตัวนี้เข้าไป
เดินได้เลยใช่ไหม
สั่งเลยเหรอ
เดินไม่ได้เลย ผมฝากไปเลยตัวเนี้ย แล้วก็หลายๆครอบครัวก็จะมีปัญหาแบบออกไปเที่ยวกลางคืนแล้วก็ผัวเมียทะเลาะกันเสร็จแล้วการทะเลาะเนี่ยมันเจ็บคอผมบอกเลยตัวนี้เลย เสียงใสด่ากันทั้งคืน
โอ้โห
ถ้าใครที่จะซื้อไปสนั่นบ้านอะไรก็ตัวนี้เลย
ผิดอะได้รับไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวหวานเจี๊ยบ